สวัสดีค่ะพบกับช่องยาย่า
สวัสดีค่ะพบกับช่อง ยาย่า แอนยาหยี
and Channel
Yaya Yayee Channel อะไรนะเราจะมาทำอะไรนะ
วันนี้เราจะมาทำไทยากินะคะ
ทำ
พอดีซื้อเครื่องมันซื้อเครื่องมานานแล้วนะคะเลยเลยไม่ได้ใช้สักทีนะคะ
แต่ไม่นานมาก นั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ
กักกุง
แล้วก็จะมาทำกันเลยนะคะ
นั่นแหละ
ไปดูกันเลย ปึ๊บแล้วก็เอาออกมา
อืม
ไป
นี่นะคะเราเตรียมของมาแล้วเขาเรียกว่าส่วนผสมนั่นแหละ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ใส่อย่างแรกลงไปเลยค่ะ ก็คือ
อะไรอะ
ไอ้เต้าโอ้ยจุ่ม
ไอต้าเหรอ
ไอ้เต้าไข่นั่นเอง ใส่ลงไปน้อยๆนะคะ เอ้ย ลงไป
หมดเลย
ทำ
กักกุง
โอ้สีสวย
อุ้ยมันเป็นสองแบบอันนั้นเลยอะ ว้าวคนเหรอ
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่ง
เออ
แล้วเราต้องใส่อะไรลงไปอีก ใส่นมก่อนได้ไหม
เออเฮ้ยเฮ้ยไอ้บี้มันแล้วมันพองอ่ะ
น้ำตาล เกลือ
ยีเล่นของ
น้ำตาลกับเกลือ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 นะคะทุกคนเราจะใส่น้ำตาลกันดีกว่า
เมื่อกี้เราบี้มันนะคะทุกคน
ใส่เยอะๆเลยได้ไหมเนี่ย
ต้องใส่เยอะอะไรขนาดนั้นโอ้โหเต็มเฮ้ยหมดเลยเหรอ
แล้วก็ เกลือนะคะ เกลือต้องใส่น้อยๆค่ะ แต่ว่าไม่น้อยมากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะเค็มปี
เกลือไม่ต้องใส่หมด
ให้คนให้ละลายแล้วค่อยใส่นม
โอ้โห
แล้วต่อไปเราก็จะมา
ใส่หมดเลย
เออเนี่ยวันนี้เราก็จะมาเออต่อไปเราก็จะมาใส่นมนะคะ
ยังค่ะ คนให้ละลายก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่นมลงไป
อ้าว มาค่ะ
เดี๋ยวนะไม่เดี๋ยว
เอ็งเอ็งตียังไข่แดงยังไม่แตกเลยอะ
กักกุง นี่ยำมัน
มามาข้างในข้างใน ข้างในข้างในอย่าแย่งกัน ใส่นมได้ยังคะแม่
ละลายยังคะ
ยังหยุดคนก่อนได้ไหม ยังค่ะลุยต่อค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนนะคะต่อไป
อ่ะใส่นมนะคะ
จะใส่นมวัวลงไปค่ะ นมเขาเรียกว่านมเมจิหรือเปล่า
เนี่ย
นมเมจิค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ
อู้ เฮ้ยดูมันสีมันแบบ
สีเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคน
เออคือดีอ่ะ
หมดจริงๆนะคะเนี่ย เฮ้ยทุกคนสีเปลี่ยนไปเลยค่ะเราต้องเรียกคนนะคะ
เอ็งไหนขอขอคนหน่อย
ค่ะ
อย่าแย่งสิ เป็นแม่บ้านใจกล้า
ได้ฐานนั้น
เอาไป อ่ะเอา ตอนนี้นะคะก็จะมาร่อนแป้งต่อกันเลยหลังจากที่เราทำอ่า อะไรนะเทมา
มันหน้าตาหน้าแบบน่ารักค่ะทุกคนดูนะ
เองมา ตอนต่อไปก็จะเทเองบ้าง ไม่เทเลย เองเองอย่าเพิ่งเทเยอะขนาดนั้น
อีกทำสิ
ร่อนเลย
อืมถูกค่ะอย่างนั้น
ทางนี้ด้วยทางนี้มันไม่มีแป้งเลย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อ่า นี่มันของนี้แน่
ตู้
พร้อมนะทุกคน
เรื่องนี้เบานะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ประมาณนี้แหละ มันจะคล้ายแป้งข้าวโพดนะคะทุกคน ประมาณนี้ก่อน
จะพูดเลยนะคะทุกคน
ใส่เลยใส่เลย
โอ้ มาเจออุ้ย โดน
ถึงอินจะพูดตุ้มก็เถอะแต่อินใส่ไม่หมด ที่ใช่แล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอคนก่อน
ทำไมยัง
โอ้แล้วตัวนี้ด้วย
อุ้ย
เอาตัวนี้เหรอคะ
อย่าลืมผงฟู
ใส่ ไม่ต้องไม่ต้องร่อนใช่ไหมคะ
ตัวไหนตัวไหนคะ
ร่อนค่ะผงฟูอ่ะ
ร่อนค่ะ
อ่ะอีเป็นคนทำทั้งหมดเลยผงฟู ไปอันนี้จะเป็น เราแยกไม่ออกค่ะตอนนี้ว่าอันไหนเป็นเบกกิ้งโซดาอันไหนเป็นผงฟู
เหมือนไม่อันนี้อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือเบกกิ้งโซดาเอ้ยอันนี้คืออะไรนะ อืม
ผงฟู
อ่ะฮะอันนี้คือเบกกิ้งโซดา
อันนี้คือเบกกิ้งโซดาค่ะนี่คือผงฟูค่ะ
ใช่จำได้ ว่าป้าบอกนะ เบกกิ้งโซดาเทหมดเลยก็ได้เพราะมันน้อยมาก
นี่
โอเค
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะเคาะออกเนี่ย
หมดแล้ว
เสร็จแล้ว ไปต่อเลยโต๊ะทุบเลย
เพราะมัน
หายไปอย่างรวดเร็ว
หมดแล้วจ้า ขอลองคนก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่าได้เลยค่ะ
มันต้อง
อยากลองคนก่อน
มันจะตุ้มลงไปเลยเอง
ปาม
อ่า โอ้ยอยากขึ้นแล้วอ่ะ
หมดยังอ่ะ
ยัง
ในเองขอลองคนตอนนี้หน่อย เฮ้อคือมันแบบต้องใช้แรง
อุ้ยพี่ว่ายังไม่ได้แล้วนะ
ไม่เองเองจับเองจับทั่วหีหน่อย
เอาทำเองก็คนสองมือเหรอใครคนสองมือ ไอ้ก็เอามืออีกข้างหนึ่งจับด้วย ทุกคนคะพอดีเราลืมเอาใส่วานิลาค่ะกลิ่นวานิลากับ กับเอิมเจ้าน้ำมันพืชนะคะทุกคน
นี่เลยนะคะทุกคนซับซับซีซับซาลา <laughs>
ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนเลยค่ะ
โอม
เออ ค่ะ
กักกึง
อะไรนะ
มันคือน้ำมันรำข้าวค่ะลูก
อะไรนะ
น้ำมันรำข้าว
ลำข้าว อันนี้ก็คือน้ำมันลำข้าวนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ
บนไม่เป็นไรหรอกเพราะมันก็
ใส่เป็นจำนวนมากนะคะ
จากนั้นก็คนต่อเลย
เฮ้ยทุกคนค่ะ
มาต่อไปจะเป็นกลิ่นวานิลาลานะคะทุกคน
ขอขอเทขอเทกลิ่นวานิลา
มันทำไฟ
นั่นเองคนนะดีดีเท
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่ง
ไม่นิดหน่อยนิดหน่อย
จะไม่หอมมากพี่ไม่ชอบเท่าไหร่
โอโนเซ
นี่ลองดมกลิ่นมันดูดิ
วู ไม่หอมอ่ะเนาะ หอมมากเลยค่ะ
กลิ่นวานิลานั่นแหละ
แต่ตอนแรกมันก็เราดมมันก็แบบเหม็นๆหน่อยนะคะไม่ใช่ว่าเหม็น
กินรั่วพี่ได้ไหม
<laughs>
A few moments later.
ทุกคนหน้าตาที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่
กักกุง
ไม่ต้องไปญี่ปุ่นไม่ต้องไปเกาหลีนะนะคะทุกคน อืมอร่อยมากเลยนะคะทุกคน ไม่ได้กิน อ่าได้เวลากัดแล้วนะคะทุกคน ขอโทษนะไอ้เจ้าผ้า
ไม่ดูหน้า Yaya Yee ฟินตั้งแต่สามนาทีแรกแล้วนะ
ร้อน
อร่อยไหมคะน้อง Yaya Yee
อืมกว่าจะกัดได้นะคะทุกคน
นี่คือไส้อะไรคะ
อืม
ใช่หัวแรงค่ะ อย่าอย่า
ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยเหรอ
อย่าลืมกดไลค์
กดไล ค์กดแชร์กดความรัก
กดแชร์ กด subscribe ข้างในอ่ะ
ให้ยายหยีด้วยนะคะ
อย่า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 ค่ะ
บายบายบังหน้าพี่